จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับงาน Top of Beauty Loland Intense ที่ได้สองหนุ่มสุดฮอตซีพฤกษ์และนุนิวชวรินทร์มาร่วมทำกิจกรรมสนุกๆ
ค่ะ
ในวันนี้ค่ะวันที่ สามสิบ มิถุนายนหลังจากจบงานก็ได้มีการรวมพลกับแฟนคลับค่ะ
โดย
บอกเลยว่างานนี้ห้างแตกไม่เกินจริง บรรยากาศที่คิดถึงกลับมาแล้วค่ะ กับการรวมพลของแฟนคลับ เรียกได้ว่าทุกคนก็พร้อมใจมาให้กำลังใจทั้งคู่กันอย่างล้นหลามเลยค่ะ แถมงานนี้ซีนุนิวยังเสิร์ฟโมเมนต์ฟินๆ ให้คนที่อยู่ในงานตุยแล้วตุยอีกอีกด้วยค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
เสียงมาจะ
ตื่นเต้นจัง
มาแล้ว
มาแล้ว นี่
เอ้ย ถ้ามันนุ่มมันจะขาดเหรอ
มันขาดเพราะผ้ามันยาวมันก็โดนแรงกดทับของทฤษฎีอยู่แล้วหนู โอ้โหทฤษฎี หนูนั่งไปมันก็ดึงลงมามันก็ขาดอยู่แล้วมันเป็นทฤษฎีง่ายๆอยู่แล้วมันไม่ได้มีอะไรมาก
ไม่เฮียทุ่มเลยครับ
แค่ทุ่มมันก็จะขาดทั้งยวงแล้วอันนี้มันขาดแค่
เฮียทุ่มเลยจับงี้แล้ว งี้เลย นี่เห็นไหมครับ เขา
แล้วเจ็บไหม
เจ็บ
แล้วชอบไหม หนูบอกว่าหนูเจ็บอาเฮียขอโทษ แล้วเจ็บไหม
เจ็บ
แล้วชอบไหม หนูบอกว่าหนูเจ็บอาเฮียขอโทษหนูเจ็บเฮียถามต่อว่าหนูชอบไหมล่ะ
อืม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 
แกล้งชอบแกล้งหนูให้ชอบแกล้ง วันหลังเฮียให้
ไปทางนู้นครับ อะไรนี่
โอ้ยเต้นท่าเนี้ย
หนูไม่เต้นตรงนี้นะ
ท่าหนูอะ
อะไรนะครับ อีกรอบเหรอ จะให้เต้นเชียร์เหรอ เขินนะไม่กล้าเต้นนะ อย่าลงไม่ดีไม่ดีครับ
ครับผมแล้วก็
ใช่แล้ว
ฝากคอนเสิร์ตหนูด้วยนะครับผม Dream Catcher วันที่สิบเอ็ดสิงหานี้นะครับผม
ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
อ่า เจอกันครับทุกคน
ใช่ แล้วก็อย่าลืมใส่ซุปเปอร์ซันมาดูคอนเสิร์ตด้วยนะ
อ่า ใช่ สวัสดีครับเฮียนิว ผมหล่อไหมครับ หนู
ฮะ
เฮียไม่ได้เป็นเก้าอี้ อ๋ออยากนั่งพักอยากนั่งพัก
ใช่มันเมื่อย
อ่ะถอดแว่นดีกว่าถอดแว่น อืม อ๋ออยากนั่งพักอยากนั่งพัก
ใช่มันเมื่อย
อ่ะถอดแว่นดีกว่าถอดแว่น
อ๋อ
ฮะ
เขินนะ อุ้ยตกใจ
ซี
ทำไมเฮียไปล้มทับคนอื่นอย่างนั้นล่ะ
เออทำไมเฮียทำแบบนี้เนี่ย
ตีเลยนี่
โอ้ หนูตีเฮียเลยก็ได้ อุ้ยหรือว่าเอาตัวจริงลงไหมฮะ
นี่เราอยากลงมาดมตรงนี้นี่
อืม ล่าสุดล่าสุดหนูก็ลงมาที่เฮียนี่ อ๋อ น่ารัก
หมีเหรอ เต้นไม่เป็นเลยอ่ะ
อันนี้เห็นถามทุกคอเลยใส่ได้ซูเปอร์ซันคอใหม่ไม่มีแฟนใส่ได้ไหม ใส่ได้ครับผมมีแฟนไม่มีแฟนก็ใส่ได้
แล้วทำไมเราไม่ลองหาแฟนมาใส่ด้วยล่ะครับ นี่เหรอ
ร้อนร้อนร้อน
ไม่ได้อะส
ร้อนเลยทุกคน
ิ
หน้าม้าอยู่
ไปกดกริ่งหน้าบ้านเขาเลยครับแล้วก็บอกว่า ซื้อบัตรคอนเสิร์ตนุนิวเร็ว ยังเหลืออยู่เลย
อ่า
อะไรนะครับ อ๋อเข้าฝันเหรอ
แม่ไม่ให้ไปเหรอ
ทำไม
หนู
ทำไมไม่ให้ไปอะครับ
แม่เขาไม่ให้ นี่นี่นี่
คุณแม่ทำไมไม่ให้มาล่ะครับ มันสนุกมากเลยนะ ทั้งสองวันเลย ถ้ามาแล้วจะฝันดีเลยครับ ขอลูกสาวคุณแม่มาดูได้ไหมครับ ทำไมอะหัวหน้าก็ไม่ให้มาเหรอครับ ไหนเฮียขอหัวหน้าให้หน่อยครับ
หัวหน้า
หัวหน้าหัวหน้างาน หัวหน้างานไม่ให้มาเหรอ
เออ ก็ฝากถึงหัวหน้างานทุกคนนะฮะ ขอให้ ทุกคนได้ไปดูคอนเสิร์ตหนูก็ฝากขอหัวหน้างานให้ ให้ได้ไปดูหน่อยนะครับก็จะตั้งใจทำงาน นะฮะใช่ไหมทุกคน
ขอบอกคุณหัวหน้าทุกท่านเลยครับว่า ถ้าเกิดว่าให้พนักงานของท่านไปดูคอนเสิร์ตสัญญาว่าถ้ากลับไปพนักงานของท่านทุกคนจะตั้งใจทำงาน
เลยเพราะว่าพนักงานทุกท่านจะมีความสุข
ใช
และมี passion กลับไปทำงาน
่ ใช่
ไหนโต๊ะทำงานมี
เนี่ย คิดถึงใครอ่ะ
ไม่เห็นมีใครคิดถึงเฮียเลย แต่ไม่เป็นไรทุกคนคิดถึงหนูก็ได้ขอแค่หนูคิดถึงเฮียก็พอ แต่อยู่ด้วยกันแบบว่าทุกวันเจอทุกวันก็เข้าใจแหละคนเรามันจะคิดถึง
หนู คิดไม่ออก
ถ้าคิดไม่
หนูไม่คิดถึงหรอก
ทำไมทำไมไม่คิดถึง
เออ ก็เจอทุกวันแล้วทำไมต้องคิดถึงด้วยอ่ะ
ไอเราก็พูดเองก็ไปต่อไม่ถูกเลย ไหนไหนหนูเรามา sound check ดีกว่าใครมีบัตรคอนเสิร์ตหนูบ้างครับ อยากถามว่าต ตรงนี้ตรงนี้มีใครที่ยังไม่ได้ซื้อบัตรไหมฮะ ไม่มี
ทำไมล่ะครับ
สุดยอดมาก เฮ้ย ไม่เอาเลยไม่เอาเลย ไม่โดนละ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ